ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องหาผัวฝรั่งยังไงไม่ให้ถูกหลอกค่ะ ใครๆก็อยากได้สามีต่างชาติ ใครๆก็อยากได้ผัวฝรั่ง เอ๊ะ เราก็เมื่อก่อนก็อยากได้เหมือนกัน แล้วจะทำยังไงนะ เราก็นี่เลยค่ะ เข้าไปเล่นในเว็บต่างๆ เว็บโซเชียลหรือเว็บอะไรทั้งหลายแหล่ที่เขาบอกว่าเว็บหาคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เข้าไปในเว็บเว็บหนึ่งก็คือ เป็นเว็บของ thailovelink.com ค่ะ พอเข้าไปแล้ว เราทำยังไง ถึงจะไม่ถูกหลอก ก็คือ หนึ่งก็คือสังเกตง่ายๆค่ะว่าบางเว็บจะมีคนเล่นเยอะ แล้วก็มีรูป ต่างๆให้เลือกมากมายก่ายกอง แล้วก็จะ เขาก็จะบอกสถานะตัวเองว่าวันเดือนปีเกิดอายุเท่าไหร่มีลูกติดไม่มีลูกติดอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะบอกของเขาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ เราก็รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ ก็ครั้งแรกที่คุยกัน มิจฉาชีพเขาจะเรียกเราว่าที่รัก dear darling อะไรก็แล้วแต่ honey อะไรก็แล้วแต่ เพราะอะไรที่เขาเรียกเราอย่างนี้ เพราะว่า เขาไม่สามารถจำชื่อผู้หญิงทุกคนที่เขากำลังหลอกได้ เขาก็เลย ตัดปัญหาโดยการต้องใช้คำว่า dear darling หรือ honey หรือที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการ ไม่ให้จำชื่อสับสน เพราะว่าเขาหลอกคนเยอะ เขาก็ไม่อยากจะสับสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยใช้ คำนี้มา เล่นกับเรา อันนี้ก็คือเป็นจุดง่ายๆเลยที่เราจะสังเกตกันได้นะคะ แล้ว มาดูต่อข้อต่อไปนะคะ แล้ว เราจะทำยังไง เขาก็เริ่มบรรยายสรรพคุณสรรพนามของเขา เขารวยเขาเป็นลูกรองรัฐมนตรีเขาเป็น เศรษฐีนะเขามีเงินเท่าโน้นเท่านี้เขาจะมาซื้อบ้านให้เราเขาจะมา ซื้อรถให้เราเขาจะมาอยู่กับเราเวลาเกษียณนู่นนั่นนี่อะไรเขาก็บรรยายสรรพนามของเขาไปอะนะคะ แล้วในความเป็นจริงอะบนพื้นฐานจริงๆของคนเราอะทุกคนบนทั่วโลกอะมีเหมือนกันหมดเลยค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ คือว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาไม่รู้จักคุณและคุณไม่รู้จักเขา แล้วอยู่ดีๆเนี่ย เขาจะมาซื้อบ้านให้คุณ เขาจะมาซื้อรถให้คุณ เขาจะมาซื้อแหวนเพชรหรือซื้ออะไรต่างๆที่เขาพรรณนามาเนี่ย เป็นไปได้ไหม คุณว่าเป็นไปได้ไหม เราก็ไม่เคยรู้จักกันน่ะ แล้วอยู่ดีๆเขาจะมาซื้อให้เราอ่ะ แค่คุยกันทางโซเชียลอะไรแค่นั้นเอง อันนี้แหละค่ะ เป็นจุดสำคัญที่ ที่คุณต้องคิด และก็ใครๆหลายๆคนที่โดนกันมาแล้ว เขาไม่ได้คิดตรงจุดนี้ไง ก็คือเหมือนหลงคารมเขา เพราะฉะนั้นก็มีสตินะคะ มีสติในจุดๆตรงนี้อย่าไปโลภหรืออย่าไปอะไรค่ะ เพราะว่า ไม่ได้มีใครง่ายๆที่จะมาให้เราโดยที่เขาไม่รู้จักเราหรอกค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่ม ตอนต่อไปกันเลยนะคะ ว่า เอ๊ะ แล้ว ถ้าเกิดว่า เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ใช่มิจฉาชีพอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็น สมมติว่าเขาเป็น คนจริงๆที่เข้ามา ที่จะมาหาคู่เหมือนแฟนของเอ๋อะเข้ามาหาคู่เข้าต้องการจะมาหาคู่จริงๆเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะก็นี่เลยค่ะทำยังไงคะก็ ขอ Skype ขอไลน์แต่เดี๋ยวนี้ไลน์ก็หลอกกันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอ Skype ขอไลน์แล้วก็เปิดวิดีโอสดคุยกันเลยค่ะแล้วก็เปิดวิดีโอสดคุยกันเลยว่าเขามีตัวตนจริงไหมเขาอะไรไหมแต่ว่าก็ต้องสังเกตอยู่อย่างหนึ่งค่ะสังเกตแบบไหนเดี๋ยวไปเจอตอน2กันนะคะอย่าลืมกด Subscribe และติดตามเอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ